สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตมาแนะนำรถยนต์ Honda Civic สาม door นะคะทุกท่าน รถปี เก้าสี่ เครื่องเดิมๆ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เจ้าของเสนอขายในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นานๆเจอทีนะคะ ก็ตื่นเต้นหน่อยนะคะสำหรับแอดมินนะคะทุกท่าน Honda Civic สาม door นะคะ เกียร์ธรรมดาภาษีเต็มปี หกห้า นะคะ มีชุดโอนครบค่ะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ เลี้ยวสุดไม่ดัง เครื่องก็ยังแห้งๆอยู่นะคะทุกท่าน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนภายในสะอาด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ภายในสวยมากเลยค่ะทุกท่านตามรูปนี้เลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหา Honda Civic สาม door ไว้ใช้งานนะคะ นานๆแอดมินจะเจอมาทีนะคะ คันนี้สวยๆเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องตี เครื่องดีค่ะ ขออภัยค่ะ ตื่นเต้นไปหน่อย ภาษีเต็มด้วยนะคะ ปี หกห้า ใช้งานข้ามปีสบายๆนะคะ ชุดโอนครบค่ะ ออปชันการใช้งานก็ยังใช้งานได้ปกติครบครันทุกอย่างนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ เพื่อทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงก็แนะนำให้เดินทางไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ